ครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ พูดไปเรื่อยเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านะครับ ก็ EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ 4 นะครับ EP ที่แล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องกำลังสำรองแล้วก็ การใช้ไฟฟ้าสูงสุดในประเทศนะครับ EP นี้นะครับก็คืออยาก พอดีได้เห็นข่าวนะครับไม่ได้เห็นไม่ใช่ข่าวสิก็เห็นจาก ในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับเกี่ยวกับ ค่าความพร้อมนะครับหรือค่า AP นะครับ ก็เห็นลงว่า ตอนนี้โรงไฟฟ้า ขนาดใหญ่นะครับ6โรงก็ไม่มีการใช้งานแต่ก็ยังเสียค่าความพร้อมทำให้ค่า ไฟมันเพิ่มขึ้นไม่ลดลงเลยครับโอ้เจอปลาตีนด้วยเห็นปลาตีนไหม <laughs> จะขอเล่าอย่างนี้ดีกว่าครับก็ พูดถึงค่าความพร้อมนะครับ ผมต้องขอเล่าเป็นประวัติ ความเป็นมาที่มันต้องมีค่าตรงนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ต้องขอบอกเลยนะว่าผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นช่างเทคนิคอะไรนะครับก็รู้เท่าที่ฟังจาก เขามานะครับแล้วก็มาเผยแพร่ต่อนิดนึงนะครับ ก็ค่าความพร้อมนะครับ มันก็เกิดขึ้นเมื่อตอนขอย้อนไปนะครับเมื่อตอน หลายๆปีที่แล้วนะครับตอนนั้นที่ประเทศไทยก็ยังไม่มี โรงไฟฟ้าเกิดขึ้นมากนักนะครับก็จะเป็น ประเทศที่กำลัง เดินทางสู่การเป็นเสือตัวที่5นะครับของเอเชีย ทำให้มี พอต้องการสร้างความเจริญนะครับก็ดึงพวก นิคมอุตสาหกรรมดึงพวก การทำงานต่างๆนะครับเข้ามานะครับก็ทำให้มีการใช้ไฟฟ้าค่อนข้างสูงนะครับ ด้วยตอนนั้นนะครับรัฐก็ ไม่สามารถสร้างโรงไฟฟ้าได้ทันนะครับด้วยเกี่ยวกับ เพดานของหนี้สาธารณะบ้างนะครับด้วยการกู้จากธนาคารโลกบ้างนะครับรัฐบาลสมัยนั้นนะครับก็เลย มีพิจารณาที่จะดึงเอกชนเข้ามาร่วมการลงทุนการสร้างโรงไฟฟ้านะครับ ซึ่งเหตุผล หนึ่ง ที่เอกชนนะครับจะเข้ามาร่วมลงทุนนะครับอย่างแรกที่เขาคิดก็คือต้องเป็นมีผลประโยชน์นะครับต้องมีผลกำไร มี คือเขาทำแล้วเขาได้แหละว่างั้นเถอะนะครับ พอรัฐบาลพิจารณาจึงเอกชนเข้ามาร่วมในกิจการไฟฟ้านะครับก็ทำให้ เป็นการเข้ามาของ SPP แล้วก็ IPP จำนวนหนึ่งนะครับเข้ามานะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอพูดในถึง เรื่องนี้ใน EP ต่อไปนะครับเกี่ยวกับการเข้ามาของโรงไฟฟ้านะครับมันเกี่ยวข้องกับการให้กำลังสำรองของเราสูงขึ้นหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวขอพูดใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับ ก็มาเรื่องที่ค่าความพร้อมต่อนะครับ ค่าความพร้อมนะครับ เมื่อมีโรงไฟฟ้าเข้ามานะครับ นายทุนโรงไฟฟ้านะครับ ก็ต้องทำการกู้เงินจากทางสถาบันการเงินต่างๆนะครับ เพื่อจะสร้างโรงไฟฟ้านะครับ ทีนี้ค่าความพร้อมนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาเงินกู้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการ พิจารณาการผ่อนชำระครับของตัวโรงไฟฟ้านะครับ ว่าถ้าโรงไฟฟ้าไม่สามารถเดินได้นะครับ ก็ยังมีค่าความพร้อมจ่ายนะครับ ที่ สามารถชำระเป็นชำระหนี้ให้ได้ประมาณนั้นดีกว่านะครับ ก็ ส่วนเรื่องเหตุผลทำไม โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ต้องหยุดเดินทำให้ต้องมีเสียค่าพร้อมจ่ายนะครับ เรื่องนี้ก็เดี๋ยวขอไปพูดใน EP ต่อไปนะครับ EP ข้างหน้านี้นะครับ ถ้ายังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวมาทราบกันนะว่าทำไมโรงไฟฟ้าถึงต้องหยุดเดินกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ EP นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ